ครับ วันนี้เมนูอะไรครับผม
ลาบหมู
ลาบหมู กับ อันนี้ส้มตำปูปลาร้านะครับปลาร้าปูไม่มี
ส้มตำ
แล้วก็อันนี้ ส้มตำไทยนะครับนี่ตำไทยตำไทย อันนี้ผัดอะไรครับเนี่ย ผัดหมูพริกขี้หนูสดนะฮะ
แล้วก็
แล้วก็นี่มีผักด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรแหนมปลากายครับ ปลากายของเราที่ได้เมื่อวันซืนนี้นะฮะ กลายเป็นแหนมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยวลงชิมนี้ ลาบหมู นักชิมของเรานะครับ น้องจอมน้องจอม เป็นไงบ้างครับ
แซ่บนัว
แซ่บนัวไม่กลัวใครเหรอ
อร่อยมาก
อุ้ยจริงปะเนี่ย ไปกินผักเลย ใบสะระแหน่เนี่ยอร่อยนะ กินกับลาบอร่อยมาก กินหน่อยกินผักนะ เพื่อประโยชน์ต่อร่างกาย โอเคไหม โอเคสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ